รุ่นที่เราได้มาทดลองขับนะครับ ซึ่งเกียร์ก็จัดให้นะครับในรุ่น Earth Long Range นะครับขับเคลื่อนล้อหน้านะฮะ สองร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับ การชาร์จ ต่อครั้งนะครับ ทำได้ หกร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรนะครับ ระยะการชาร์จนะครับ ดี ซี Fast Charge นะครับ สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะชาร์จภายใน สามสิบแปด นาที แล้วก็สามารถที่จะพ่วงต่อไฟนะครับ เข้าไปใช้กับตัวเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ อาจจะไปแคมปิ้งแคมปิ้งอะไรกัน แอล อี ดี นะครับสำหรับไฟด้านหน้านะครับ แล้วก็มีโลโก้เกียร์นะครับที่ฝากระโปรงนะครับ พวงมาลัย multifunction ครับ สามารถที่จะ control อะไรง่ายกว่า เอ้ยมีที่ซ่อนตังด้วยนะฮะตรงนี้เออเข้าค่าเข้าท่าเข้าท่า <laughs> จุดเด่นอีกส่วนหนึ่งนะครับของเกียร์ อี วี ไฟว์ เนี่ยผมว่าอยู่ที่โซนนี้แหละครับ รูปโฉมแน่นอน Darth Vader ออกไปทางด้าน เหี้ยมโหด น่ารัก เอ๊ะ ยังไงเหี้ยมโหดแต่ทำไมน่ารักนะครับ เพราะว่ารูปแบบการใช้งานของเขาเนี่ยครับสำหรับ อี วี คันนี้นะครับของ อี วี ไฟว์ ค่ายเกียร์ขับง่ายครับ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับขอต้อนรับเข้าสู่คู่แข่งมอเตอริงนะครับสำหรับในส่วนของออฟไลน์และออนไลน์นะครับ ติดตามไฮไลท์ไปแล้วนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กันนะครับ แล้วก็รวมทั้งให้กำลังใจกับทีมงานคู่แข่งมอเตอริงของเราด้วยนะครับ วันนี้ครับเราก็จะมารีวิวนะครับสำหรับในส่วนของค่ายรถยนต์เกียร์นะครับ ที่เพิ่งจะเปิดตัว ใหม่กันแบบสดๆเลยทีเดียวนะครับ กับรุ่น อี วี ไฟว์ นะครับสำหรับเกียร์นะครับในรุ่น อี วี ไฟว์ นะครับเหมาะกับใครอ่ะคิดตามก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดของรถรุ่นนี้กันนะครับ เหมาะกับคนที่อายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ ครับ คนที่อายุน้อยกว่าหรืออายุมากกว่ายังไม่ต้องไปคิดมากนะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ ถ้าพร้อมก็ซื้อ แต่เพียงแต่ว่ากลุ่มเป้าหมายของเขาอยู่ในคนกลุ่มนี้นะครับ ที่ชอบครับ ชอบรถประเภท เอส ยู วี ต้องการความแตกต่างกับรถ Luxury ระดับราคาล้านกลางๆที่เป็นรถยนต์นั่งนะครับ อยากได้รถ เอส ยู วี ที่เป็นสไตล์ของตัวเองนะครับ สูงๆหน่อย ขับรถออกต่างจังหวัดบ้าง แล้วก็ใช้ในเมืองบ้าง แล้วก็อรรถประโยชน์แล้วก็สรรพคุณนะครับ ก็คงจะเหมาะกับทั้งในเมืองและนอกเมือง และก็น่าจะเป็นนอกเมืองซะมากกว่าด้วย ประการที่สองครับที่สำคัญก็คือ อยากจะปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของตัวเอง อยากลองแล้วก็อยากจะใช้เป็นรถคันที่สองเพื่อที่จะลองมาอยู่ในกลุ่มคนใช้ รถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า อี วี นั่นเองนะครับ ดูซิว่าจะเหมาะสมกับตัวเองมากน้อยเพียงใด และถ้าพร้อมแล้วกลุ่มนี้นะครับก็จะเป็นกลุ่มครอบครัวใหม่ ในแง่ของการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์การเดินทางนะครับ ปรับเปลี่ยนเรื่องค่าใช้จ่ายก็ดี แล้วก็รวมทั้งสรรพคุณต่างๆนะครับ ที่จะใช้สอยเจ้า Kia อี วี ไฟว์ คันนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ อย่างที่บอกแล้วครับ ในเรื่องของ อรรถประโยชน์ใช้สอยภายนอกภายในอะไรต่างๆ แล้วก็สมรรถนะที่เราจะรายงานให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับ วันนี้เราเดินทางกันมาถึงจังหวัดเชียงใหม่นะครับครับ โดยใช้เส้นทางนะครับ เชียงใหม่พะเยาแล้วก็จุดหมายของเราอยู่ที่เชียงรายนะครับ ทั้งหมดนี้เราเดินทางกันอยู่ที่ สามร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตร รถที่ทางค่ายเกียร์นะครับ ได้ให้เราหรือว่าให้กลุ่มสื่อมวลชนได้มาทดลองขับกันในวันนี้นะครับ นั่นก็คือในรุ่น อี วี ไฟว์ Earth Long Range นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วก็ในรุ่นท็อปสุดนะครับ ก็คือในรุ่น อี วี ไฟว์ Earth Exclusive All Wheel Drive นะครับ ก็คือขับเคลื่อน มอเตอร์หน้าและหลังนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อพร้อมกันครับ กับระบบตัวนี้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ แล้วทำไมครับค่ายเกียร์นะฮะที่เพิ่งเปิดตัวในบ้านเราเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าประเทศไทยนะครับ ก็ถืออยู่ในกลุ่มประเทศที่ นำมาจำหน่ายประเทศแรกๆเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าทางค่ายเกียร์ มอเตอร์นะครับ ก็ เปิดตัวแล้วก็นำมาจำหน่ายทั้งไทยออสเตรเลีย แล้วก็นิวซีแลนด์ทำไมต้องอยู่ในกลุ่มประเทศพวกนี้ เพราะว่าอากาศแล้วก็ สภาพถนนหรืออะไรต่างๆนานานะครับออสเตรเลียนี่ใกล้เคียงประเทศเราไทยเรามากทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานการใช้ในท้องถนนปกตินะครับ แล้วก็นิวซีแลนด์ พวงมาลัยขวาทั้งสิ้นครับนะฮะก็อยากจะมาเน้นครับในเรื่องของพวงมาลัยขวาในสามประเทศแรกนี้ก่อน ก่อนที่จะไปจำหน่ายในประเทศอื่นต่อไป และสำหรับจุดประสงค์นะครับของค่ายเกียร์ที่ ให้รถนะครับสำหรับมาในทริปนี้นะครับเป็นในสองรุ่นทำไมครับถึงได้นำในรุ่น อี วี ไฟว์ Earth Long Range กับ อี วี ไฟว์ Earth Exclusive All Wheel Drive มาให้สื่อมวลชนได้ทดลองกัน ก็เป็น สองรุ่นนะครับที่อยู่ในส่วนของเอ่อระดับบนนะครับ แต่อีกสองรุ่นครับที่เป็นรุ่นเริ่มต้น นะครับก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะฮะแต่เป็นได้ว่าสองรุ่นนะครับในส่วนของตัวบนเนี่ยก็อยากจะให้สื่อมวลชนได้รู้ว่าอ๋อ Full Option มันเป็นยังไงขับสองแบบ Full Option ขับสี่แบบ Full Option เป็นยังไงก่อนนะครับส่วนอีกสองรุ่นนะครับสำหรับการเริ่มต้นของตัว อี วี ไฟว์ ก็คือเริ่มต้นในรุ่น อี วี Light นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วก็ในรุ่น EV Air นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ และทั้ง สี่ รุ่นนี้แตกต่างกันอย่างไร โดยเฉพาะกับ สอง รุ่นบนนะครับ นั่นก็คือตัว EV Earth Long Range กับ EV Earth Exclusive All Wheel Drive เดี๋ยวตามผมมาครับ
ตัดภาพมาฮะทุกคนครับคงจะไม่งงนะฮะเพราะว่าเรามาทริปนี้นะครับกับค่ายเกียร์นะฮะเราก็เริ่มต้นเดินทางนะครับจากเชียงใหม่ นะฮะแล้วก็ผ่านพะเยาแล้วก็มาถึงนี่ครับ ที่เชียงรายนะครับถึงโรงแรมเมริเดียน ทำไมฮะทำไมต้องมารอเวลาก็เพราะว่าอะไรครับทีมงานเนี่ยโดยเฉพาะกับตัวผมเองเนี่ยก็อยากจะสัมผัสนะครับกับ เกียร์นะครับ อี วี ไฟว์ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ปรากฏว่าฝนตกครับนะฮะก็เลยไม่สามารถที่จะรีวิวให้ทุกคนได้ทราบรายละเอียดกันได้เราค้างกันอยู่ใช่ไหมครับเดี๋ยวมาสรุปเส้นทางก่อนนะครับจากเชียงใหม่นะครับไปพะเยานะครับแล้วก็มาถึงนี่นะฮะจังหวัดเชียงรายที่เมริเดียนนะครับโรงแรมนะฮะ เรา เติมแบตเตอรี่กันมาจาก ที่เชียงใหม่นะครับเต็มเลยฮะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับการชาร์จแล้วก็เดินทางทั้งหมดนะฮะระยะทางอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร แบตเตอรี่ครับ เหลืออยู่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้หมายถึงว่าแวะทานโค้งทานข้าวนะครับ แวะรีวิวด้วยนะครับแวะดื่มกาแฟกัน ก็ประมาณนี้เหลือ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนจะไปถึงสรรพคุณนะครับที่ผมจะวิพากษ์วิจารณ์นะครับสำหรับ อี วี ไฟว์ นะครับของค่ายเกียร์คันนี้นะฮะเรามาดูถึงความแตกต่างกันก่อนนะครับสำหรับสเปค สำหรับรายละเอียดนะฮะของ อี วี ไฟว์ ในทริปนี้ครับสำหรับรุ่นที่เราได้มาทดลองขับนะครับซึ่งเกียร์ก็จัดให้นะครับในรุ่น Earth Long Range นะครับขับเคลื่อนล้อหน้านะฮะเป็นมอเตอร์คู่ด้านหน้านะครับ ซึ่งก็มีกำลังของมอเตอร์ พี เอ็ม เอส เอ็ม นะครับกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์นะครับหรือว่า สองร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับแล้วก็พ่วงด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับความจุอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์นะครับ สำหรับการชาร์จ รองรับนะครับสำหรับกระแสสลับนะครับ เอ ซี อยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับแล้วก็รองรับการชาร์จด้วยระบบกระแสตรง ดี ซี นะครับสูงสุด หนึ่ง ร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับแล้วก็สามารถที่จะพ่วงต่อไฟนะครับเข้าไปใช้กับตัวเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับอาจจะไปแคมปิ้งแคมปิ้งอะไรกันก็สะดวกสบายดีเช่นเดียวกันนะครับสำหรับอัตราเร่งนะครับศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับภายใน แปดจุดเก้า วินาทีนะครับเราก็ไม่มีโอกาสได้ทดสอบว่าจริงหรือไม่จริงอันนี้เอาตามสเปคกันไปก่อนนะฮะ แล้วก็ความเร็วสูงสุดครับ top speed อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และ การวิ่งสูงสุดนะครับสำหรับการชาร์จ ต่อครั้งนะครับ ทำได้ หกร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรนะครับระยะทางทั้งหมดนะฮะตรงนี้ก็ยังไม่ได้พิสูจน์เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราวิ่งกันมาแค่ สามร้อย กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับสำหรับระยะการชาร์จนะครับ ดี ซี Fast Charge นะครับ สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะชาร์จภายใน สามสิบแปด นาที ครับทุกคนครับลองมาดูถึงความแตกต่างครับอย่างที่เกริ่นไปตอนต้นนะครับ สำหรับในรุ่น Earth Long Range คันนี้นะครับซึ่งก็จะแตกต่างกับรุ่นเริ่มต้นนะครับนั่นก็คือในรุ่น Air นะครับซึ่งราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน มีอะไรที่แตกต่างกันบ้างก็คือ หนึ่ง ครับในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ แปดสิบแปดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์นะครับระบบการชาร์จ เอ ซี นะครับ สิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับ ดี ซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับแล้วก็มีประตูแบบ Full Type นะครับทำงานอัตโนมัตินั่นเองนะครับก็คือตัวเปิดปิดนะฮะด้านข้างนะครับแล้วก็รวมถึงฝาท้ายด้านหลังนะครับที่เป็น Smart Tailgate และความแตกต่างต่อมานะครับก็คือมี ชุดตกแต่งนะครับซุ้มล้อนะครับก็จะเป็นสีเทานะครับขอบล้อนะครับที่จะแตกต่างกับรุ่นเริ่มต้นนะครับแล้วก็ภายในนะครับเบาะ ผู้โดยสารด้านหน้านะครับก็จะปรับแบบไฟฟ้านะฮะแล้วก็เพิ่มขึ้นมาก็คือมีไฟ Ambient Light นะฮะในส่วนของในรุ่นของ Earth Long Range อี วี ไฟว์ คันนี้ที่แตกต่างจากรุ่นเริ่มต้นครับ ทีนี้มาดูถึงสรรพคุณนะครับภายนอกกันก่อนว่าโดดเด่นอย่างไรสำหรับ Kia อี วี ไฟว์ นะครับก็เริ่มต้นจากหน้าตานะครับ คันนี้นะครับออกแบบเขาเรียกว่าค่อนข้างจะหรูทีเดียวแล้วก็ค่อนข้างจะแปลกตานะครับสำหรับรูปลักษณ์รูปโฉมภายนอกนะครับที่เด่นนะครับก็คือด้านหน้าเนี่ยผมค่อนข้างจะสะดุดตาพอสมควรถ้าออกไปไหนมาไหนนะฮะทุกคนก็คงเห็นด้วยนะครับมีไฟนะครับสำหรับ Daylight นะครับ Daytime นะครับเป็น รูปแหมเขาเรียกว่าก้ามปูนะนะประมาณนี้นะครับแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี นะครับสำหรับไฟด้านหน้านะครับแล้วก็มีโลโก้เกียร์นะครับที่ฝากระโปรงนะครับด้านหน้าเนี่ยผมดูเป็น Darth Vader นะฮะ Darth Vader ยังไงครับก็คือมี <laughs> ซีซี่ออกมานึกออกไหม Darth Vader นะฮะนี่ฮะ Where you going เนี่ยประมาณนี้ฮะค่อนข้างจะล้ำแล้วก็ค่อนข้างจะ Star Wars พอสมควรนะครับอ่ะถัดมาครับมาดูที่ด้านข้างนะครับก็มีล้อที่ให้นะครับสำหรับในรุ่นนี้ก็เป็นล้อสิบแปดนะครับ ไซส์ยางแน่นอนก็ มาจากเกาหลีนะครับแล้วก็ถ้าได้ทราบข่าวอะไรมาเดี๋ยวนี้ก็มีแต่ละรุ่นนี้ยี่ห้อก็ไม่เหมือนกันด้วยแต่มาจากเกาหลีหมดนั่นแหละนะครับก็คือโอเคละนะฮะ สำหรับตัวอย่างแต่รถคันนี้นะครับประกอบที่ประเทศจีนนะครับส่งมานะฮะอ่ะมาต่อครับสำหรับในส่วนของด้านข้างนะครับที่บอกแล้วนะครับก็คือมีขอบผงล้อนะครับสีดำที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากในรุ่นเริ่มต้นนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับสำหรับตัวชาร์จไฟนะครับก็จะอยู่ตัวด้านข้างนะฮะกดแล้วก็เปิดปิดง่ายได้ทีเดียวนะครับ มาที่ กระจกมองข้างนะครับติดตั้งกล้องรอบคันนะครับไฟเลี้ยวนะฮะ ซึ่งก็อยู่ประกอบไปกลมกลืนนะฮะกับกระจกมองข้างนะครับที่สำคัญก็คือตัวนี้ครับ ตัวที่เปิดประตูนะครับ สะดวกสบายไม่ต้องไปคือถ้าเราเปิด กุญแจนะครับขึ้นรถสตาร์ทเครื่องนะครับเปิดกุญแจปั๊บเนี่ยประตูจะเปิดขึ้นมาค้างแบบนี้เลยเลยนะครับแล้วก็สะดวกเพราะว่าเราก็สามารถที่จะ เปิดเข้าไปในภายในห้องโดยสารได้อย่างสะดวกนะครับ บางยี่ห้อเนี่ยปิดสนิทต้องมาถึงต้องมานั่งกดปึ๊บปึ๊บปึ๊บก่อนจะเข้ารถได้นะครับมาดูด้านหลังครับออกแบบมารับนะครับสำหรับไฟท้าย นะฮะที่รับทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับมีไฟอยู่ ตรงกลางนะครับแล้วก็ ด้านท้ายของ Darth Vader คันนี้แหมตั้งชื่อไปแล้วนะครับว่าเป็น Darth Vader นะก็คือ ตัวซีกนะฮะที่รับกันนะครับกับทางด้านหน้านะครับเป็นดีไซน์ของเขา นะฮะที่จะออกให้ออกมาเป็นล้ำๆนิดหนึ่งนะครับ ด้านท้ายนะครับก็จะมีด้วยนะครับกล้องด้านหลังนะครับ การเปิดก็คือ touch screen นะครับง่ายๆ Smart Tailgate นะฮะสำหรับการเปิด ด้าน ประตูท้ายนะครับ ด้านหลังก็กดปิดประมาณนี้ครับสำหรับรูปร่างนะฮะแล้วก็ที่เด่นก็คือตัวเสา C นะฮะเสา C ของตัวรถเนี่ยก็จะมีแบบเป็น โครเมียมนะครับให้ดู อวกาศขึ้นไปอีกนิดนึงเพื่อรับกับตัวกระจกนะครับ คันนี้ ห้าที่นั่งนะครับ ก็ไม่มีแถวสามนะฮะแต่ก็ก็สร้างความโปร่งพอสมควรในแง่ของ ผู้โดยสารที่นั่งในตอนสองนะครับ ครับเสริมนิดนึงครับสำหรับในส่วนของ ภายนอกนะครับ โดยเฉพาะด้านหลังเนี่ยผมชอบมากสำหรับตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ มีไฟเบรกแถวยาวอยู่พอสมควรเพื่อความปลอดภัยนะครับ และที่สำคัญก็คือกระจกเนี่ยหลายท่านก็มองว่าเฮ้ยมันเล็กไปเปล่านะครับ แต่ถ้าเข้าไปนั่งขับเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ ทัศนวิสัยทางด้านด้านหลังนะครับ ชัดเจนแล้วก็กระยะได้โอเคทีเดียวนะครับสำหรับตัวสปอยเลอร์หลังเนี่ยแล้วก็ตัวกระจกด้านหน้าที่มีไล่ฟ้าด้วยเนี่ยโอเค พาทุกคนมานั่งนะครับสำหรับในส่วนของภายในนะฮะโดยเฉพาะกับตำแหน่งคนขับ ก็ดูล้ำอีกเช่นเดียวกันนะครับสำหรับการออกแบบนะฮะของ อี วี ไฟว์ ของค่ายเกียร์คันนี้นะครับผมชอบเริ่มต้นจากตัวพวงมาลัยก่อนเลยนะครับก็ออกมาในจะว่า D shape ก็ไม่เชิง D shape นะฮะจะว่ากลมหรือก็ไม่กลมนะฮะก็คือเหมือนกับตัว จอยสติ๊กของ ขับเครื่องบินเนี่ยประมาณนี้นะฮะที่ชอบคืออะไรครับก็คือตัวจับเนี่ยก้านด้านล่างนี่เองนะครับแหมพอขับไกลๆเนี่ยจับอย่างนี้นะฮะโอเคทีเดียวนะสำหรับการ control นะครับพวงมาลัย multifunction ครับสามารถที่จะ control อะไรง่ายกว่ารถ อี วี เปรียบเทียบกันในระดับเดียวกันนะฮะ เอส ยู วี ในยุคนี้เลยก็ว่าได้นะครับไม่ต้องมีอะไรที่ยุ่งยากอะไรต่างๆนี่สามารถที่จะ control ได้จากจอ สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับได้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นระบบองค์ระบบแอร์ไม่ต้องเข้าไป search เข้าไปหาข้อมูลลงข้อมูลหลักอะไรต่างๆที่เพื่อจะเข้าไปปรับแค่แอร์เนี่ยนะมันมันเรื่องมากไปไหมฮะเพราะว่าอะไรฮะ บางทีขับคนเดียวไงไม่มีผู้โดยสารหรือว่า ใครที่นั่งไปด้วยเนี่ยช่วยปรับ ก็งงเลยฮะไหนจะต้องขับรถนะฮะเอ้ยเพลงนี้ไม่ดีต้องไปปรับตรงนั้น ไม่มีปัญหานะครับตัวนี้ control ได้ง่ายทีเดียวแล้วก็ทางด้านจอหน้านะครับของผู้ขับขี่นะครับก็สามารถที่จะแสดงนะครับทริปการขับนะครับเอเวอเรสต์การ ขับขี่นะฮะว่าตอนนี้ขับได้ แบตเตอรี่ประมาณนี้ขับได้กี่กิโลเมตรเราควรจะวางแผนในแง่ของการเดินทางยังไงมีบอกหมดนะครับ ภายนอกอุณหภูมิอย่างไรคือมีครบอะสำหรับ รถยนต์นะฮะหรือว่าหน้าปัดคนขับขี่ที่จะแสดงให้ได้รับทราบแล้วก็ ค่อนข้างจะโอเคสำหรับการใช้งานครับแล้วก็ในส่วนครับ คอนโซลนะครับด้านล่างนะครับก็จะมีนี่ฮะ wireless charger นะครับง่ายดายนะฮะวางไปนะฮะสำหรับการชาร์จนะครับระบบ เบรก มือไฟฟ้านะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็ระบบ Traction Control อะไรต่างๆก็มีให้พร้อมทีเดียวนะครับสำหรับ การ control ต่างๆแล้วก็มี ในส่วนของพนักพิงแขนนะครับคอนโซลกลางตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับนะฮะแล้วเบาะตัวนี้เนี่ย ที่ curve เข้ามาถึงตัวคนขับเนี่ยถ้าเอาที่พักแขนออกเนี่ยเออเขาเขาเขาทำมาทำไมอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่คงถ้าให้เดานะ <laughs> ก็คงอาจจะแบบ เขามานั่งข้างๆเนี่ยใช่ไหมคะอะไรจะว่าอันนั้นมาประมาณนี้มั้งนะผมว่านะฮะ ก็โอเคแล้วแต่สไตล์แล้วก็แล้วแต่การใช้งานนะครับเออผมก็งงเหมือนกันคืออาจจะให้รับมั้งนะกับเออโอ้ยมีที่ซ่อนตังค์ด้วยนะฮะตรงนี้เออเข้าค่าเข้าท่าเข้าท่านะ ก็แล้วแต่ท่านจะใช้งานกันแล้วกันนะฮะหรือว่าจะเอาคุณลูกมานั่งด้วยแล้วก่อนอืมจะหรือจะเอาน้องสุนัขน้องหมาน้องแมวมานั่ง แล้วแต่ละกันครับเอาเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าครับ จุดเด่นอีกส่วนหนึ่งนะครับของ Kia อี วี ไฟว์ เนี่ยผมว่าอยู่ที่โซนนี้แหละครับก็คือโซนแถวที่สองนะครับผู้โดยสารนี่แหละเพราะว่าเกียร์เนี่ยอาจจะ research นะครับว่าแหมรถซื้อรถ อี วี ระดับล้านกลางๆล้านปลายๆเนี่ย ผู้ซื้อหรือผู้ผู้ใช้เนี่ย และที่เน้นมาเป็นรถ เอส ยู วี เนี่ยเขาต้องการอะไรบ้างแน่นอนสำหรับการ นั่ง ด้านหลังเนี่ยก็ถือว่าเป็นผบ.ของด้านหน้าถูกไหมฮะถ้าข้างหลังนั่งไม่ไม่สบายก็ต้องมีการบ่นกับ คนข้างหน้านะฮะแม้ว่าคนข้างหน้าจะเป็นเจ้าของกิจการกิจอะไรก็ตามทีคนข้างหลังเนี่ยสำคัญก็คือเป็นผอ.ที่จะตัดสินใจว่านั่งรถคันนี้แล้วสบายหรือไม่สบาย ก็เลยตอบโจทย์ มาเต็มๆสำหรับค่ายเกียร์นะครับโดยเฉพาะกับ อี วี ไฟว์ คันนี้มีที่นั่งนะฮะนั่งแบบสบายๆนะครับเบาะ พี ยู สังเคราะห์ นะฮะ earth tone รักธรรมชาตินะครับแล้วก็มีที่วางแก้วนะฮะ มาดูด้านข้างครับสำหรับห้องผู้โดยสารก็จะมีนี่ฮะ แอร์นะฮะช่องแอร์จะอยู่ที่เสา B นะฮะภายในนะครับสามารถเปิดปิดลมได้นะครับแล้วก็การทำงานก็คือใช้คอมเพรสเซอร์แอร์เดียวกันตัวเดียวกันกับแอร์ทางด้านหน้านะครับก็สามารถที่จะสร้างความเย็นสบายได้พอสมควรครับ อ่ะมาถึง legroom กับ headroom นะครับสำหรับด้านหลังเนี่ยดูดิฮะ สบายๆนะนะฮะจะไขว่ห้างหรืออะไรต่างๆทีนี้ รู้สึกนั่งแล้วสบายไกลๆเนี่ยไม่เมื่อยนะครับ headroom ก็โอ้โหเห็นไหมพื้นที่เหลืออีกเยอะทีเดียวนะครับสำหรับ ห้องโดยสารตอนที่สองนะครับมีที่จับมีไฟแล้วก็ที่สำคัญก็คือซันรูฟเขาเป็นแนวยาวเลยทีเดียวนะครับ แนวยาวก็สร้างทัศนวิสัยได้พอสมควรแล้วก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับของซันรูฟคันนี้เพื่อที่จะแบ่งอ่ะเปิดลมทางนี้เปิดลมด้านหน้าเปิดลมด้านหลังหรือว่าอยากจะชมทิวทัศน์อะไรต่างๆแต่เชื่อฮะบ้านเราไม่ค่อยได้เปิดหรอกเพราะมันร้อน เอาละตอนนี้เราก็มาสรุปกันแล้วนะครับสำหรับขับขี่แล้วเป็นยังไงบ้างสำหรับ Kia อี วี ไฟว์ คันนี้นะครับ รูปโฉมแน่นอน Darth Vader ออกไปทางด้าน เหี้ยมโหด น่ารักเอ๊ะยังไงเหี้ยมโหดแต่ทำไมน่ารักนะครับเพราะว่ารูปแบบการใช้งานของเขาเนี่ยครับมันน่ารักนะฮะแล้วก็ ที่ขับมานะครับ control ง่ายไม่เหมือนกับรถ อี วี ที่เคยผ่านๆมาในรายการของเรานะครับ ซึ่งทุกคนก็ทราบดีว่าลักษณะของการขับขี่เนี่ยจะต้องปรับตัวกันมากทีเดียวสำหรับ อี วี รุ่นแรกๆที่เข้ามาในประเทศไทยสำหรับ อี วี คันนี้นะครับของ อี วี ไฟว์ ค่ายเกียร์ขับง่ายครับ เพราะว่าอะไรครับมีการพัฒนานะครับ โดยเฉพาะกับการร่วมพัฒนากับค่ายฮุนได แล้วก็รวมตัวกันไปกับทางค่ายจีนด้วยนะครับ ในแง่ของเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่โมดูลนะครับ หรือว่าอะไรต่างๆ สังเกตจากหน้าปัดนะครับกับ Ioniq ไฟว์ นะครับ ใกล้เคียงกันมากทีเดียวนะครับ เพราะว่าเมื่อเราต้องการเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็จะมีกล้องด้านซ้ายเป็นรูปกลมๆ เหมือนกันเดะนะครับ เลี้ยวขวามีลูกกลมๆสำหรับกล้องด้านข้างด้านขวาเหมือนกันเดะนะฮะกับ Ioniq ของค่ายฮุนไดนะครับ ก็นี่เขาร่วมกันพัฒนานะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นการลอกเลียนแบบนะฮะ ก็คงจะเป็นในสำนักในแง่ของเทคโนโลยีที่ถ่ายทอดกันมา แล้วก็พัฒนารุ่นนี้ออกมา ค่ายเกียร์ก็เอาไปพัฒนาในเรื่องของรูปโฉมนะครับ ดีไซน์นะครับ ค่ายฮุนไดก็ไปดีไซน์กันเองอะไรกันเองนะครับ ที่ออกมาเพื่อที่จะจำหน่ายในรูปลักษณ์แล้วก็ภาพลักษณ์ที่เป็นตัวตนระหว่างเกียร์กับฮุนไดครับ เอาละทีนี้ก็มาขับขี่แล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เจาะลึกกันไปเลยนะครับ ผมชอบมากครับสำหรับระบบตัว Paddle Shift ซึ่งเหมือนกันอีกอะของ Ioniq ของ Hyundai เอาละเรามาคุยทันนี้ดีกว่านะครับ กับเกียร์ อี วี ไฟว์ นะฮะก็คือตัว Paddle Shift สามารถที่จะปรับหน่วงในแง่ของพลังของตัวมอเตอร์นะครับ แล้วก็การขับขี่ตอบสนองดีครับ แล้วก็ค่อนข้างจะไวนะฮะมีโหมดอยู่ประมาณ สาม โหมดนะครับ ซึ่งก็ปรับได้ตามความต้องการนะครับ จะขึ้นเขานะฮะก็ต้องการอัตราเร่งนะครับ ก็เหมือนกับเป็นการ change เกียร์นั่นแหละนะฮะก็ปรับมานะฮะโหมดหนึ่งโหมดสองตามตามสไตล์เลยผมไม่ไม่แนะนำนะครับว่าเออจะต้องขึ้นเขาจะต้องโหมดหนึ่งลงเขาจะต้องโหมดสองอันนี้แล้วแต่คุณต้องไปลองเองนะฮะแต่สำหรับผมเนี่ยหนึ่งสองโอเค สามารถที่จะให้กำลังนะฮะก็คือทอนกำลังหรือว่าต้องการกำลังจากตัวมอเตอร์ได้พอสมควรทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเขาหรือลงเขา แต่ที่สำคัญมันเด่นอยู่ตรงโหมดที่สี่นี่นะฮะก็คือเป็นโหมด manual ก็คือจะมาเหมือน อี วี เลยครับ เหมือนรถ อี วี ทั่วไปเลยก็คือถ้าเหยียบนะครับ one pedal เนี่ยนะฮะก็คือตัวคันเร่งเนี่ยเงือบมาแล้วมาแล้วอาการได้มาแล้วก็คือเป็นแบบ manual ในแง่ของ one pedal แล้วแต่ชอบนะฮะอันนี้พูดถึงแล้วแต่ชอบสำหรับการขับขี่ของแต่ละท่านนะครับ แต่สำหรับตัวผมเองตรงนี้ตอบสนองได้ดี แล้วก็สามารถสร้างความหลากหลายนะครับ ให้เพิ่มมากขึ้นสำหรับรถ อี วี นะฮะที่มาสู่ตลาดไทยพัฒนาไปเรื่อยๆ แล้วก็นี่ก็คืออีก step หนึ่งแล้วล่ะครับสำหรับแง่ของการพัฒนาของรถ อี วี ที่เข้ามาขายในบ้านเราครับ หกร้อย กว่ากิโลเมตรเนี่ยเอาจริงๆนะเอาจริงๆ สี่ร้อย กิโลเมตรวิ่งได้เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วแหละนะสำหรับการชาร์จหนึ่งครั้ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการ fast charge นะครับระบบ fast charge ต่างๆเนี่ยตามศูนย์ปั๊มนะฮะจุดเติมเติมไฟเนี่ยนะครับบางทีก็ต้องเลือกหัวจ่ายให้เหมาะสมด้วยนะครับเพราะว่าจ่ายไฟกระแสความแรงเนี่ยก็ไม่เท่ากันอีก ก็คงต้องปรับตัวกันเยอะครับในแง่ของการใช้รถ อี วี ลองดูก่อนลองดูก่อนสำหรับท่านที่ชอบรถ เอส ยู วี นะครับรุ่นนี้รุ่น Earth Long Range นะครับรองท็อปนะครับล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเหมาะกับคุณหรือเปล่า ลองคำนวณให้ดีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบอกไปแล้วก็คือการพัฒนาของเทคโนโลยีรถ อี วี ณ วันนี้เนี่ย ราคาอาจจะถูกลงกว่านี้อีกหน่อยไหม หรือจะมีเทคโนโลยีอะไรที่เพิ่มขึ้นมากกว่านี้ไหมอันนี้ก็ต้องดูต่อไปในอนาคตนะครับถ้าพร้อมจะซื้อซื้อครับแต่ถ้ายังไม่พร้อมก็รอเทคโนโลยีในส่วนของรถ อี วี ต่อไปในอนาคตนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับกับคู่แข่งมอเตอริงทั้งในส่วนของออฟไลน์และออนไลน์นะครับพบกันใหม่ครับสำหรับโอกาสหน้าเทปหน้าคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆสวัสดีครับ